สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนมาตราตัวสะกดมาตราแม่กมกันอีกนะคะ มาตราแม่กม คือคำที่มีพยัญชนะตัวมอเป็นตัวสะกด ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำมาตราแม่กม ตูม ตออูมอตูม เกม กอเอมอเกม แจม จอแอมอแจม แซม ซอแอมอแซม แถม ถอแอมอแถม โคม คอโอมอโคม โฟม ฟอโอมอโฟม ตอม ตออมอตอม หอม หออมอหอม ยอม ยออมอยอม ออม ออมอออม เสียม สอเอียมอเสียม เทียม ทอเอียมอเทียม เอื้อม อเอื้อมอเอื้อม ฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะเด็กๆ จะได้อ่านคล่องอ่านเก่งค่ะ